สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย อสมจ่ายเท่าไหร่ ฌาปนกิจสงเคราะห์ฌกสอสมเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับ ทุกท่านดูแผ่นประชาสัมพันธ์ของสมาคมฌกสอสม รอบจ่ายเดือนพฤศจิกายน 2565 ก็คือสมาชิก เสียชีวิตที่แจ้งมายังสมาคมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2565 นะครับ ก่อนอื่นท่านดูนะ เรามีสมาชิกที่ส่งหักเงินสงเคราะห์ตอนนี้ทะลุหลักล้านแล้วนะครับเนื่องจากว่าเรารับคู่สมรสมาด้วยใช่ไหม ตอนนี้รวมทั้งสิ้นก็ 143,581 คน เงินสงเคราะห์ที่จะได้รับโดยประมาณตอนนี้นะครับทะลุ 500,000 ไปแล้วก็คือตัวเลข 521,790 บาท 50 สตางค์ ยอดเงินที่ได้รับมาเนี่ยนะครับมาจากการที่สมาชิกเสียชีวิต1รายก็จะถูกหัก 50 สตางค์นะครับ ท่านดูจำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกทุกท่านที่เป็นสมาชิกจะถูกหักคนละ 268 บาท 50 สตางค์นะเนื่องจากมีสมาชิก ที่เสียชีวิตรอบจ่ายเดือนพฤศจิกายน 2565 รวมทั้งสิ้น 537 รายนะครับ ทีนี้คำถามคือถ้า ทายาทที่ส่งเอกสารการเสียชีวิตเข้ามาเนี่ยจะได้รับเงินเมื่อไหร่ สมาคมจะทำการหักเงินจากสมาชิก วันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 การจ่ายเงินสงเคราะห์นะครับจะโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ตามที่สมาชิกระบุไว้ในใบสมัคร ทางนี้การจ่ายเงินครั้งที่ 1 ก็จะตามยอดที่หักเงินสงเคราะห์ได้ และจะโอนเงินสงเคราะห์เข้าบัญชี ทายาทที่เอกสารครบภายในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นะครับเพราะฉะนั้นทายาทรอนะภายใน 25 พฤศจิกายน 2565 หากท่านต้องการติดต่อ ก็ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0991149119 0661575756 0944839991 และ 0661681549 นี่คือข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่าย ค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ฌกสอสมในเดือนพฤศจิกายน 2565 ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ